สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่จีนที่ออกคำเตือนแก่ประเทศต่างๆ ไม่ให้ทำข้อตกลงกับสหรัฐที่อาจส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์ของปักกิ่ง โดยเป็นการยกระดับความตึงเครียดในสงครามการค้าระหว่างปักกิ่งและวอชิงตัน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าประเทศอื่นๆเสี่ยงที่จะถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องในความขัดแย้งระหว่างสองมหาอำนาจกระทรวงพาณิชย์จีนระบุในแถลงการณ์เมื่อวันจันทร์ค่ะ ว่าแม้จีนจะเคารพการตัดสินใจของประเทศต่างๆ ในการแก้ไขข้อพิพาททางการค้ากับสหรัฐ แต่ปักกิ่งคัดค้านอย่างเด็ดขาด หากฝ่ายใดบรรลุข้อตกลงที่ทำให้ผลประโยชน์ของจีนเสียหายแถลงการระบุเพิ่มเติมว่าหากเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น ปักกิ่งจะไม่ยอมรับอย่างเด็ดขาด และจะใช้มาตรการตอบโต้ที่เท่าเทียม พร้อมเสริมว่าจีนพร้อมที่จะเสริมสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และประสานงานกับทุกฝ่าย เพื่อร่วมกันตอบสนองและต่อต้านการกระทำที่เป็นการรังแกฝ่ายเดียวสำหรับคำเตือนดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่หลายประเทศกำลังเตรียมเจรจากับสหรัฐเพื่อขอลดหย่อนหรือยกเว้นภาษีศุลกากรที่ครอบคลุม ซึ่งประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กำหนดไว้ และภายหลังระงับใช้ชั่วคราวกับคู่ค้าประมาณ หกสิบ ประเทศ ซึ่งในทางกลับกัน วอชิงตันกำลังผลักดันให้ประเทศเหล่านี้จำกัดการค้ากับจีน และควบคุมศักยภาพการผลิตของปักกิ่ง เพื่อให้มั่นใจว่าจีนจะไม่สามารถหลบเลี่ยงภาษีศุลกากรได้ค่ะ ไปต่อกันที่ เคลาส์ ชวาบ ซึ่งเป็นผู้วางรากฐานให้กับวาระสุดโต่งของ World Economic Forum ที่ประกาศลาออกจากคณะกรรมการขององค์กร ซึ่งนับเป็นจุดสิ้นสุดของยุคที่ชวาบผลักดันแนวคิดตื่นรู้แบบสุดโต่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรณรงค์วัคซีนขนาดใหญ่ การควบคุมประชากร และนโยบายลดการเติบโตเพื่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งหลายอย่างถูกมองว่าคล้ายกับคอมมิวนิสต์ดิจิทัล เช่นระบบคะแนนเครดิตทางสังคมรวมถึงสกุลเงินดิจิทัลจากธนาคารกลาง และนโยบายที่จำลองมาจากจีน ขณะเดียวกันกระแสวัฒนธรรมในอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้ เริ่มเอียงกลับไปหาคุณค่าดั้งเดิม ซึ่งสั่นคลอนแนวคิดอิทธิพลของแนวคิดตื่นรู้ที่ World Economic Forum เคยมีต่อรัฐบาล องค์กร เอ็น จี โอ รวมถึงบริษัทเอกชน ศาสนาและสังคม ซึ่งชวาบเขียนในแถลงการว่าหลังจากการประกาศล่าสุดของเขาและเมื่อเขากำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ แปดสิบแปด ของชีวิต เขาจึงตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานและสมาชิกคณะกรรมการบริหารโดยมีผลทันทีค่ะ มาต่อกันที่รายงานเกี่ยวกับจีนและสหรัฐค่ะ ที่ Financial Times รายงานว่าจีนยุติการลงทุนในกองทุน Private Equity ของสหรัฐ พร้อมๆกับที่เพิ่มสัดส่วนในบริษัทจดทะเบียน เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย จาก หกจุดสี่ หมื่นล้าน เป็น แปดจุดแปด หมื่นล้านปอนด์ ซึ่งกองทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลจีน ยุติการลงทุนใหม่ในกิจการเพื่อการลงทุนเอกชนของสหรัฐ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การแยกตัวจากการเงินสหรัฐในวงกว้าง ตามรายงานของ Financial Times ซึ่งอ้างอิงจากผู้บริหารกองทุนเพื่อการลงทุนในกิจการเอกชนที่ได้รับทราบเรื่องดังกล่าว China Investment Corporation หรือ ซี ไอ ซี เป็นส่วนหนึ่งในกองทุนที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลที่กำลังถอนการลงทุนออก พร้อมๆกับกองทุนอื่นๆจากจีนที่ถอนตัวจากตลาดสหรัฐเช่นกันการลงทุนในกิจการเพื่อการลงทุนเอกชนในสหรัฐของ ซี ไอ ซี ชะลอตัวลงอย่างเห็นได้ชัดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งในปี สองพันสิบแปด ซี ไอ ซี ได้ขายหุ้นทั้งหมดที่ถือครองใน Blackstone ทั้งนี้นักลงทุนจีนก็ได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ โดยถอนตัวจากการลงทุนในกิจการเพื่อการลงทุนเอกชนของสหรัฐ นับตั้งแต่สงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐเริ่มต้นขึ้น ตามข้อมูลจากผู้บริหารด้านการซื้อกิจการหลายรายขณะเดียวกันรายงานอีกฉบับก็ชี้ให้เห็นว่าการลงทุนของจีนในบริษัทที่จดทะเบียนในดัชนี เอฟ ที เอส อี หนึ่งร้อย ของตลาดหลักทรัพย์ลอนดอนกลับเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยมีมูลค่ารวมเกือบ เก้าหมื่น ล้านปอนด์ ซึ่งการถือครองหุ้นโดยนิติบุคคลจีนครอบคลุมภาคธุรกิจสำคัญหลายแห่ง รวมถึงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ พลังงาน เภสัชกรรม และโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของราคาทองคำที่ทำสถิติสูงสุดใหม่ อยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบหกจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าโคเม็กซ์ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเมื่อวานนี้บรรยากาศในตลาดทั่วโลกยังคงมีความกังวลความเสี่ยงสูง ทำให้เป็นปัจจัยสำคัญที่ผลักดันความต้องการทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเพิ่มขึ้นอย่างสูงค่ะ ขณะที่โลหะเงินก็ได้รับอานิสงส์ระดับหนึ่งเช่นกันสำหรับราคาล่าสุดทองคำเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ แปดสิบเจ็ดจุดหก ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ขยับไปอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ขณะที่เงินในเดือนพฤษภาคมอยู่ที่ สามสิบสามจุดศูนย์สอง ดอลลาร์สหรัฐ การที่ราคาทองคำขยับแรงขึ้นในวันเดียวเช่นนี้ เป็นสัญญาณเบื้องต้นว่าตลาดกระทิงในรอบนี้ซึ่งได้เดินหน้ามาอย่างยาวนาน อาจใกล้ถึงจุดสูงสุดในระยะสั้น มากกว่าในแง่ของราคาก็คือในแง่ของเวลาค่ะ ทำให้นักเก็งกำไรที่คิดจะเปิดสถานะขายตอนนี้ อาจเรียกได้ว่ายืนขวางทางรถไฟ เพราะแรงซื้อยังคงรุนแรงขณะที่ตลาดหุ้นในเอเชียและยุโรปส่วนใหญ่ปรับตัวลดลงในคืนที่ผ่านมาค่ะขณะที่ดัชนีหุ้นสหรัฐกำลังชี้ไปในทิศทางเปิดตลาดแบบลดลงแรงจากความวิตกกังวลในตลาดทั่วโลกที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจนในการเริ่มต้นสัปดาห์ซื้อขายนี้ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่เรื่องของภาษีระหว่างสหรัฐและจีนค่ะที่ South China Morning Post รายงานว่าสงครามภาษีศุลกากรระหว่างสหรัฐและจีนได้เข้าสู่ภาวะชะงักงันโดยสหรัฐขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนร้อยละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าและจีนตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐร้อยละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพร้อมประกาศว่าจะเพิกเฉยต่อการขึ้นภาษีเพิ่มเติมใดๆของสหรัฐไม่มีใครคาดเดาได้ว่าทางตันของภาษีศุลกากรนี้จะยืดเยื้อนานเพียงใดโดยอาจมีการติดต่อสื่อสารอย่างไม่เป็นทางการระหว่างสหรัฐและจีนนักวิเคราะห์บางคนมองว่าการพักการขึ้นภาษีศุลกากรวันปลดปล่อย เก้าสิบ วันของทรัมป์อาจเป็นการเปลี่ยนท่าทีหลังตกใจกับปฏิกิริยาของตลาดบอนด์หรือตลาดพันธบัตรเป็นที่คาดการณ์ว่าไม่น่าจะเปลี่ยนท่าทีเป็นครั้งที่สองหรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือทรัมป์จะไม่เลื่อนหรือระงับการเก็บภาษีนำเข้าร้อยละหนึ่งร้อยสี่สิบห้ากับจีน เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาทรัมป์ได้ยกเว้นภาษีสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ เซมิคอนดักเตอร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ ซึ่งคิดเป็นเกือบหนึ่งในสี่ของสินค้าส่งออกของจีนไปยังสหรัฐจากภาษีตอบโต้ดังกล่าว ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอาจมองว่าการพักขึ้นภาษีนี้เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความยืดหยุ่นของสหรัฐ แต่ก็มีการมองว่าการยกเว้นซึ่งอาจไม่ยาวนานนั้นไม่เพียงพอที่จะโน้มน้าวให้สีจิ้นผิงยกหูโทรศัพท์โทรหาโดนัลด์ทรัมป์รวมถึงจีนก็ยังระมัดระวังไม่ให้ดูเหมือนกำลังถอยหลังหลังจากที่ปฏิเสธการยอมรับการกดดันฝ่ายเดียวที่มุ่งทำลายระบบการค้าพหุภาคีและความเต็มใจที่จะต่อสู้ถึงที่สุดซึ่งบ่งชี้ว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไม่น่าจะโทรศัพท์ไปขอพูดคุยหรือขอพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณ ดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัย รายงานค่ะ